ถือว่าถูกมากๆเลยนะ ไม่มีใครเขาขายได้ มีที่ดินเพียงแค่ 9 แปลงเท่านั้น เฉลี่ยออกมาแล้วตกตารางวาละ 1,225 บาท ซึ่งอยู่ที่ตำบลท่าเรือ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้โอจะพามาชมที่ดินแปลงนี้นะคะ ซึ่งอยู่ที่ตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนั่นเองนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดต เป็นโครงการที่เราเปิดให้ทุกคนจองแล้ว มีที่ดินเพียงแค่ 9 แปลงเท่านั้นนะคะ 9 แปลงเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยโบเบโบเบนะคะ ราคาที่เปิดขายเนี่ยถือว่าถูกมากๆเลยนะ ไม่มีใครเขาขายได้นะคะ เนื้อที่ 1 ไร่ราคาเพียงแค่ 490,000 บาทนะคะ รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้เป็นโฉนดคุดแดงเฉลี่ยออกมาแล้วตกตารางวาละ 1,225 บาทเท่านั้นเอง ยุงเริ่มมาตอมแล้วนะคะ มีทั้งยุงมีทั้งแมลงวันนะคะ ตอมแล้ว ไม่รู้ว่าเน่าหรือเหม็นหรือเปรี้ยวนะคะ แต่ที่แน่ๆคือยุงมาแล้วค่ะตอนนี้ เอาจริงๆแล้วตรงนี้นะคะโอเข้ามาตรวจงานวันนี้นะคะ ก็เลยพาทุกคนเนี่ยอัปเดตงานอีกรอบหนึ่งนะคะ โครงการนี้มีทั้งหมดนะคะ 9 แปลงเนื้อที่เริ่มต้น 1 ไร่ ถึง 2 ไร่นะคะ ทุกคนเห็นด้านหลังโอไหม นี่คือสระน้ำธรรมชาติสระน้ำสาธารณะ ซึ่งทุกคนใช้ได้ ตอนนี้มีโอกาสนะคะสำหรับทุกๆคน ก็คือเราจองที่ดินนะคะ 1 แปลง เราสามารถเลือกได้ทั้งหมดมีอยู่ 9 แปลง แต่แปลงที่โอว่าโอชอบที่สุดและสวยที่สุดนะ มันจะมีแปลงที่แบบว่าติดด้านท้ายอะเพราะว่าเราจะมองเห็นวิวแบบเป็นเหมือนทะเลสาบกว้างๆเลยทุกคนเห็นไหม แล้วตรงเนี้ยข้อดีเยอะมากๆเลยนะ ช่วงเย็นๆเนี่ยเราจะเห็นนก เห็นกบ เห็นเขียดนะคะ อย่างนกเนี่ยมาบินอยู่ผิวน้ำเต็มไปหมดเลย และที่นี่นะคะใกล้กับ จุดชมวิวเหยี่ยวดำของพื้นที่เขตตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกห่างกันแค่ประมาณ 1.2 กิโลเมตรเอง แล้วก็เดินทางเข้าออกสะดวกสบาย ส่วนไฟฟ้าเรามีไฟฟ้าชั่วคราวให้ใช้ภายในโครงการนะคะ ทุกแรงเลย ส่วนน้ำประปาตรงนี้ยังเข้าไม่ถึงเราก็สามารถใช้น้ำจากสาธารณะหรือว่าน้ำจากสวนของเรา เพราะว่าที่นี่ในราคาที่เปิดขายนะ ทุกคนโอ้ทำให้ทุกอย่างเลยพูดง่ายๆ พร้อมที่จะเข้ามาสร้างบ้านอยู่อาศัยได้เลยนะคะถมดินให้ขุดบ่อให้นะคะ แล้วก็มีถนนสาธารณะผ่านหน้าแปลงทุกแปลง ถนนสาธารณะจะกว้างถึง 6 เมตรนะคะ เข้าออกสะดวกสบายมากๆ ใกล้แหล่งน้ำนะคะ จริงๆแล้วตรงนี้เป็นพื้นที่ที่น่าอยู่มากๆเลยนะ เงียบสงบบรรยากาศดีในขณะที่โอเดินอยู่ตรงนี้วิ่งอยู่แบบสนุกสนาน ได้ยินเสียงธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นนกจะเป็นกบเขียดนะคะ มาร้องเพลงให้เราฟังอยู่ตลอดเวลาดังนั้นโอคิดว่าโอมีความสุขอยู่ตรงนี้ ลูกค้าโอทุกๆท่านก็คงจะมีความสุขไม่แพ้กับโอนะคะ เอาอย่างนี้ทุกคนวันนี้โอเข้ามาแล้วโอพาอัปเดตในเรื่องของตอนนี้โอเริ่มปั้นถนนแล้วนะคะ ถนนจะกว้าง 6 เมตรเดี๋ยวจะพาดูถนน แล้วก็พาดูตั้งแต่ถนนด้านหน้านะคะ ซึ่งวันนี้มีคนมาตกปลากันเยอะมากๆเลย ที่นี่ธรรมชาติมากๆเลยทุกคน ราคานะคะ ขอย้ำว่าไร่ละ 490,000 บาท ถึง 550,000 บาทนะคะ รวมค่าโอนภาษีให้ทุกอย่างเลย ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนนะคะ ไปชมก่อนที่ฟ้าจะมืดลงจากนี้นะคะ ไปกันค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ที่ดินแบ่งขายมีเพียง 9 แปลงเท่านั้น พร้อมขุดโคกหนองนาถมดินขุดบ่อ ใกล้แหล่งน้ำนะคะ ตรงนี้เห็นไหม วันนี้โอพามาอัปเดตให้นะ ตอนนี้เราเริ่มทำถนนแล้วนะคะ ทุกคน ให้ชมบรรยากาศรอบๆก่อนที่เราจะเข้าไปดูถนนที่เรากำลังทำอยู่ ตรงนี้จะเป็นวิวนะคะ ทุ่งนาอยู่ฝั่งตรงข้ามที่ดินของเรา และตรงนี้คือจะเป็นถนนลาดยางเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ ห่างจากที่ดินของเราขับรถมาประมาณไม่ถึง100 เมตรนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยตรงนี้บริเวณใกล้ๆ ส่วนไฟฟ้านะคะ ตอนนี้เรามีการขยายเขตเข้ามาถึงในแปลงแล้วนะ แต่ว่าเป็นไฟชั่วคราวสามารถใช้ได้นะคะ ถ้าหากว่าลูกค้ามาซื้อที่ดินกับเราแล้วนะคะ จะขอไฟก็คือสร้างบ้านเสร็จสามารถขอได้ แต่ช่วงเริ่มต้นเราก็ใช้ไฟชั่วคราวกันไปก่อนเนาะนี่ ทั้งโครงการอยู่ตรงนี้นะคะ เนื้อที่ประมาณเกือบๆ14 ไร่นะคะทุกคน ตอนนี้บรรยากาศดีมากๆเลยใครที่ได้เข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ บอกได้คำเดียวว่าจะมีความสุขมากๆ แล้วก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นเลยนะคะ ยามเย็นนะคะ นี่ก็จะมีชาวบ้านนะคะ มานั่งตกปลากัน เต็มไปหมดเลยตลอดคลองตรงนี้เลย อันนี้คือเป็นคลองสาธารณประโยชน์นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นถนนสาธารณะ เขาเรียกอะไรถนนสาธารณะคันคลองก็จะมี ตรงนี้นะคะ1เส้น แล้วก็ตรงนี้อีก1เส้น เป็นทางสาธารณะนะคะ ก็คือสามารถที่จะขับรถ ผ่านไปได้นะคะ ถนนลาดยางห่างจากเราประมาณไม่ถึง100เมตรนะคะไม่ถึง100เมตร ที่นี่ตำบลท่าเรือนะคะอำเภอปากพลีจังหวัด นครนายกนะคะนี่ก็จะเป็นถนนสาธารณะคันคลองที่มีการเว้นไว้น่าจะประมาณเกือบๆ10เมตร เผลอๆก็12เมตรเลยนะเห็นไหม เดิมตรงนี้นะคะเจ้าของเองทำเป็นสวนบ้านสวนไว้นะคะด้วยเจ้าของไม่มีเวลาเข้ามาดูแลนะคะก็เลยตัดสินใจขายที่ดินนะคะแบบแบ่งแปลงเล็กแปลงน้อยแล้วก็รวมถึงเจ้าของก็มีการเก็บไว้แปลงหนึ่งนะคะอย่างน้อยๆก็คือยังอยากอยู่ตรงนี้อยู่แต่ด้วยจำนวนเนื้อที่เยอะเกินไปเนี่ยดูแลไม่ไหวก็เลยตัดสินใจนะคะให้โอและทีมงานเนี่ยเข้ามาดูแลนะคะในการขายให้ นี่คือจะเป็นบรรยากาศรวมๆทุกคนดูสิเห็นไหม ต้นไม้จะเยอะมากๆเลยนะ ปลูกต้นไม้ไว้เดิมตรงนี้เป็นสวนทุเรียน นะคะก็ไม่มีเวลาดูก็ ไปตามสภาพ แล้วก็มาปลูกต้นไม้เพิ่มอีกก็คือขนุนก็อีกหลายร้อยต้นนะยังเนี่ยเห็นไหมสูงแล้วนะแต่ว่ามันตัดหญ้าไม่มีคนดูแลนะคะคนงานก็ ค่อนข้างจะหายากเพราะว่าเจ้าของไม่ได้อยู่แถวนี้อยู่กรุงเทพนะคะ ขุดตรงนี้คือทำเป็นร่องสวนรอบที่ดินนะคะน้ำเข้าน้ำออกในสวนทุกอย่างดีมากๆวางระบบน้ำไว้ทั้งหมดเลยตอนนี้กลายเป็นว่าโอ้รื้อทิ้งทั้งหมดนะคะเพราะว่า มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราแล้วนะที่นี่นะคะเราแบ่งขายอยู่เริ่มต้น1ไร่ถึงไม่เกิน2ไร่ ราคาเริ่มต้นนะคะตารางวาละ 1,225 บาทถึง 1,375 บาทหรือว่าไร่ละ 490,000 บาทถึง 550,000 บาท นี่ค่ะ วันนี้ที่โอจะพามาอัปเดตเพราะว่านะคะเรามีการพัฒนานะคะเรื่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะดังนั้นลูกค้าโอก็ควรจะได้รับชมไปด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ จริงๆแล้วตรงนี้เป็นที่นาเมื่อสมัยก่อนนะและเจ้าของเองก็ได้มีการถม เพิ่มเติมมาแล้วนะคะประมาณ เกือบเกือบเมตรนะคะหลังจากพัฒนาพื้นที่ตรงนี้กาจะอยู่อาศัย นะคะแต่ว่าณตอนนี้โอเข้ามาโอก็มาปรับขุดบ่อเพิ่มถมจากเดิมอีกประมาณ80เซนนะคะตอนนี้เนี่ยค่ะเราปั้น คันดิน คันถนนขึ้นไปแล้วนะคะถามว่าโอขึ้นไปเหยียบได้ไหมโอพยายามจะโซนดูนะทุกคนถ้าได้ทุกคนก็ชมพร้อมๆกับโอไปเลยนะ จ้างแมคโครมานะคะตอนแรกเราก็จ้างกันเป็นรายวันนะคะแต่แมคโครบอกว่า อยากทำงานตามที่คุณโอต้องการคือโอเป็นคนที่ ทำงานไวทำงานเร็วนะคะใครทำงานช้านี่จะหงุดหงิดมากๆเลย แมคโครก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ madamohชอบเร็วผมก็จัดให้แต่ขอเป็นเหมาแล้วกันนี่เวลานี้นะคะ6 โมงแล้วแมคโครก็ไม่เลิกนะคะเขาบอกว่าเขาจะทำงานตามที่ โอต้องการนะคะตามที่โอต้องการซึ่งโอต้องการงานไวงานเร็วนะคะอยากเห็นงานแบบว่าทันตาเห็นเขาเริ่มงานตั้งแต่ตี 5แล้วนะคะ เขาจะเริ่มจนจบนู่นนะคะมืดมองไม่เห็นแล้วนะคะ ถนนเรายกขึ้นไปจากพื้นเดิมที่เจ้าของนั้นมีเคยถมไปแล้วประมาณเมตรหนึ่งเนาะที่นาเก่า นะคะถมไปแล้วแล้วก็ถมเพิ่มอีกนะคะตอนนี้คือเราทำถนนยกไปประมาณ 80 ถึงเมตรหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะขุดโคกนะคะ ขุดโคกเสร็จแล้วนำดินที่ได้จากการขุดเราก็จะมาถมดินพูดง่ายๆที่ดินตรงนี้นะคะทุกคนที่ซื้อเนี่ยสามารถที่เข้ามาอยู่อาศัยได้เลยนะคะไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว นี่ ราคาไร่ละ 490,000 บาททุกคนรีบซื้อรีบจับรีบจองไว้เลยนะคะโฉนดคุดแดงนะคะโฉนดคุดแดงตอนนี้ยื่นแบ่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นทุกคนที่ซื้อเนี่ย เราพร้อมโอนให้ได้เลยนะคะ นับจากนี้ไปไม่เกิน90วันโฉนดเราจะได้แล้วนะ นี่เห็นไหม วันนี้โอก็พามาอัปเดตนะคะให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ นี่คือจะเป็นเสา ติดอ่างแล้วเนี่ยเสาเขตหลักเขต ที่เราแบ่งไว้นะคะเบื้องต้นให้ลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาเนี่ยได้เข้ามาเห็น ตรงนี้จะอยู่ในตำแหน่งแปลงที่6เนื้อที่2ไร่นี่อยู่ตรงนี้ ก็คือเนี่ยค่ะเสาจะอยู่ตรงนี้อีกเสาหนึ่งเห็นไหมไม่รู้ แล้วก็ตรงไปเนี่ยเนื้อที่2ไร่รูปแปลงจะสวยมากๆเลยนะถนนอันนี้จะทำเป็นถนนสาธารณะ กว้าง6เมตร ที่ดินนครนายกทุกคนค่ะแพงขึ้นทุกวันทุกเดือนดังนั้นมาพบมาเจอมาเห็นแล้วนะในราคาแค่ตารางวาละ 1,225 บาทรีบจับรีบจองรีบเก็บไว้เถอะนะคะก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสจับจองอีกนะคะตรงนี้ห่างจากถนนสุวรรณสอนใหม่นะคะขับรถเข้ามา 4.6 กิโลเมตรเท่านั้นเองและสิ่งสำคัญนะตรงนี้มีอยู่9แปลงใช่ไหมคะทุกคนถ้าใครที่เข้ามาจองตอนนี้โอกาสที่ดีของทุกๆคนคือสามารถเลือกตำแหน่งแปลงที่เราชอบตำแหน่งแปลงที่เราคิดว่าใช่ก่อนใครๆเลยเพราะว่า อย่างแปลงท้ายๆมีอยู่ประมาณ3แปลงเนี่ย ติดบ่อน้ำสาธารณะนะคะซึ่งเราจะเห็นวิวที่สวยมากโดยเฉพาะช่วงเย็นดูสิทุกคน ที่นี่อยู่ใกล้ๆกับจุดชมเหยี่ยวดำนะคะห่างกันประมาณ1กิโลกว่าๆเองนะเห็นไหมมาเต็มเลยเราจะเห็นนกอะค่ะบินอยู่ผิวน้ำแล้วก็มากินน้ำวนเวียนอยู่ซึ่งมันธรรมชาติมากๆเลยนะ อ่ะวันนี้โอก็พาทุกคนนะคะอัปเดตให้เห็นสภาพก่อนเนี่ยคือบ้านนะคะที่เจ้าของเองทำไว้ก่อนหน้านี้ เอาจริงๆเขาทำดีนะ ทำดีในระดับหนึ่งเลยแหละแต่ด้วยเนาะตามสถานการณ์นะคะไม่ได้อยู่ก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะคะต้นไม้จริงๆก็เยอะมากนะคะกล้วยเกอร์เต็มไปหมดเลย สภาพขาดการดูแลก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดิมก่อนหน้านี้เจ้าของทำไว้คือ เขาเรียกอะไรนะมีทั้งฟาร์มวัวฟาร์มม้าอะไรไม่รู้ว่าคือตามความฝันเนาะแต่มันไม่ได้เป็นตามนั้นก็เลยเป็นไปตามสภาพอย่างที่เห็น ให้ชมประมาณนี้ก่อนใครสนใจรีบมาดูรีบมาจับมาจองเลยนะที่ดินทั้งหมดมีอยู่9แปลงเนื้อที่เริ่มต้น1ไร่ไม่เกิน2ไร่นะคะตอน1แปลง ราคาตารางวาละ 1,225 บาทถึง 1,375 บาทราคานี้รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยถนนหนทางสะดวกสบายในการขับขี่เข้าออกมากๆเลยที่นี่คือตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะทุกคน ให้ชมประมาณนี้ก่อนฝั่งนู้นหญ้าเยอะทุกคนไม่ต้องไปสนใจเอาฝั่งที่กำลังอัปเดตเนาะนี่คือถนนนี่คือแมคโครนะคะแมคโครเจ้าประจำนะคะรู้ใจกันอยู่ตอนนี้รู้ใจนะไม่รู้ว่าจะเบี้ยวกันเมื่อไหร่นะคะถ้างานช้านี่คือเบี้ยวแน่นอน <laughs> คือโอเบี้ยวนะถ้างานช้า โอเคค่ะการพาชมก็น่าจะประมาณนี้เลยนะจ๊ะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุบุจุบุ เรื่องของที่ดินทั้งหมดตรงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะถ้าใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินของเราตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ